ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ครับหลังจากที่ Yamaha YZF-R7 ได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และเราก็ได้เคยมีการนำเสนอข้อมูลของมันรวมถึงสเปคทางเทคนิคของมันไปแล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนชมกันก่อนได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ ในคราวนี้ครับเราก็จะขอนำเอาสเปคทางเทคนิคของมันมาเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสสปอร์ต middleweight อย่าง Honda CBR650R กันสักหน่อยดีกว่า ว่ามันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรกันบ้าง โดยจุดแรกที่เราจะเริ่มพูดถึงกันก่อน ก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่ในฝั่ง yzf-R7 จะใช้เครื่องยนต์บล็อก 2 สูบเรียง CP2 Double Head Camshaft 4 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุเกินคลาสไปสักนิดด้วยตัวเลข 689 ซีซี แต่ในฝั่ง Honda CBR650R ก็จะใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Head Camshaft 4 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นกัน แต่จะมีความจุตรงเป๊ะตามคลาสนั่นก็คือ 649 ซีซี ดังนั้นจากรูปแบบเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันทำให้ในขณะที่เครื่องยนต์ของ yzf-R7 สามารถทำกำลังสูงสุดได้ 72.4 แรงม้าที่ 8,750 รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอีก 67 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที และในฝั่งเครื่องยนต์ของ CBR650R สามารถทำกำลังสูงสุดได้ 93.8 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก 63 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที จึงทำให้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าฝั่ง yzf-R7 จะสามารถเรียกกำลังสูงสุดได้ในรอบที่ต่ำกว่า cbr650R ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะแรงม้าสูงสุดสามารถเรียกได้เร็วกว่าถึง 3,250 รอบต่อนาทีเลยทีเดียว ส่วนแรงบิดไม่ใช่แค่เรียกได้เร็วกว่าถึง 2,000 รอบต่อนาทีเท่านั้น แต่ยังสามารถทำตัวเลขได้มากกว่าถึง 4 นิวตันเมตรอีกด้วย แต่ในทางกลับกันด้วยเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงที่เน้นการไล่รอบ จึงทำให้แม้แรงบิดของมันจะน้อยกว่า แต่แรงม้าสูงสุดของเครื่องยนต์ที่อยู่ใน cbr650R ก็สามารถทำตัวเลขได้มากกว่าเครื่องยนต์ของ yzf-R7 ถึง 20 แรงม้าด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่าต่างกันมากพอสมควรนะครับในจุดนี้ ด้านระบบส่งกำลังเราก็พบว่ามันไม่ได้มีออปชันที่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก เพราะจะยังคงเป็นชุดเกียร์ 6 สปีด และมีการติดตั้งชุดกลไก slipper clutch มาให้เหมือนกันทั้งคู่ นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งชุด Quick Shifter แบบขึ้นทางเดียวเหมือนกันอีกด้วย เพราะรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง 2 คันนี้ยังใช้ชุดคันเร่งแบบสายอยู่นั่นเอง ส่วนทางด้านระบบกันสะเทือนของรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง 2 คันนี้ ขณะที่ในฝั่ง cbr650R จะใช้ชุดโช้คหน้าตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน 41 มิลลิเมตรที่มีกลไก Separate Function Fork Big Piston จากโชว่าแต่มันก็ไม่สามารถปรับเซตค่าใดๆได้เลย ซึ่งต่างจากชุดโช้คหน้าตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้าขนาดแกน 41 มิลลิเมตรของ YZF-R7 ที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าไม่ว่าจะเป็น Preload Rebound และก็ Compression ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังฝั่ง CBR650R ก็จะใช้ชุดโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับเซต Preload ได้ 10 step ทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มแขนคู่ ขณะที่ YZF-R7 จะใช้ชุดโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับได้ทั้ง Preload แล้วก็ Rebound นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มแขนคู่ ที่มีกระเดื่องทดแรงเสริมมาให้อีกด้วย ดังนั้นในขณะที่เครื่องยนต์ของ CBR650R สามารถเรียกแรงม้าได้มากกว่า YZF-R7 ค่อนข้างมาก ฝั่งระบบกันสะเทือนของ YZF-R7 เองก็ถือว่ากินขาดในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้มาเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง CBR650R ด้วยเช่นกัน ถือว่าแลกหมัดกันไปคนละแต้ม ฝั่งระบบเบรกของ Sport Middleweight Bike ทั้ง 2 คันนี้ก็จะเป็นแบบดิสคู่ทำงานร่วมกับชุดปั๊ม Radial Mount 4 pot ทางด้านหน้าเหมือนกัน แต่ดิสเบรกของ CBR650R จะเป็นขนาด 310 มิลลิเมตรซึ่งใหญ่กว่าของ YZF-R7 ที่ใช้จานเบรกขนาด 298 มิลลิเมตรแต่ในขณะที่คาลิเปอร์เบรกของ CBR650R ทางด้านหน้าจะเป็นของ Nissin ฝั่ง YZF-R7 จะใช้ชุดคาลิเปอร์เบรก Radial Mount 4 pot OEM ซึ่งถามว่ามันจะดีกว่ากันมากแค่ไหน เราก็คงต้องขอหาโอกาสได้ลองทดสอบตัวรถคันจริงเทียบกันอีกที ส่วนระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบจานเดี่ยวขนาด 245 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ แต่ว่าคาลิเปอร์เบรกของ CBR650R จะเป็นแบบ 2 สูบ ส่วนของ YZF-R7 จะเป็นแบบ 1 ลูกสูบเท่านั้น ด้านชุดล้อก็จะเป็นชุดล้ออลลอยขอบ 17 นิ้ว ที่มีลายต่างกันระหว่าง 5 ก้านตัว Y ในฝั่ง CBR650R และ 10 ก้านในฝั่งของ YZF-R7 แต่ถึงอย่างนั้นมันก็รัดด้วยยางไซส์เดียวกันนะครับ นั่นก็คือทางด้านหน้าจะเป็นไซส์ 120/70-17 ทางด้านหลังจะเป็นไซส์ 180/55-17 ชุดเฟรมก็จะเป็นชุดเฟรมที่ทำขึ้นจากวัสดุคล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือจะเป็น Steel Tube Diamond Frame เหมือนกัน ไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในจุดนี้มากเท่าไหร่นัก ส่วนองศาแผงคอฝั่ง YZF-R7 จะมีองศาแผงคออยู่ที่ 23.4 องศา กับระยะ trail อีก 90 มิลลิเมตรส่วน Honda CBR650R จะมีองศาแผงคออยู่ที่ 25.5 องศา กับระยะ trail 101 มิลลิเมตรนั่นจึงเท่ากับว่า character ในการพลิกเลี้ยวของตัวรถ YZF-R7 น่าจะมีความคล่องตัวมากกว่า CBR650R อยู่พอสมควร เพราะนอกจากระยะ trail จะสั้นกว่าถึง 11 มิลลิเมตรแล้ว องศาแผงคอของมันยังชันมากกว่าคู่แข่งถึง 2.1 องศา ซึ่งถือว่าต่างกันค่อนข้างมาก และมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับตัวเลขระยะฐานล้อนะครับ เพราะว่าในฝั่ง YZF-R7 จะมีตัวเลขระยะฐานล้ออยู่ที่ 1,395 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าสั้นกว่าคู่แข่งอย่าง cbr650R ถึง 55 มิลลิเมตรเลยทีเดียว เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยมีตัวเลขระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,450 มิลลิเมตรส่วนมิติตัวรถหากเป็น Yamaha YZF-R7 จะมีด้านกว้างอยู่ที่ 705 มิลลิเมตรด้านยาว 2,070 มิลลิเมตรด้านสูง 1,160 มิลลิเมตรส่วน CBR650R จะมีด้านกว้างอยู่ที่ 750 มิลลิเมตรด้านยาว 2,120 มิลลิเมตรและด้านสูง 1,150 มิลลิเมตรจึงทำให้เมื่อมองในภาพรวมฝั่ง YZF-R7 จะมีตัวรถที่ค่อนข้างสั้นและแคบกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควร ทั้งนี้ก็เป็นประโยชน์มาจากการใช้ชุดเฟรมแบบเดียวกับ MT-07 และเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อก 2 สูบเรียง และในขณะเดียวกันความสูงของมันก็ถือว่าเยอะกว่า cbr650R ถึง 10 มิลลิเมตรซึ่งถ้าหากเป็นความสูงที่มาจากชิวหน้า ก็น่าจะหมายความว่ามันน่าจะช่วยแหวกลมปะทะตัวผู้ขี่ได้ดีกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควร แต่ทั้งนี้ก็ต้องลองขี่จริงกันดูอีกทีนะครับ ถึงจะทราบข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ ด้านความสูงเบาะฝั่ง CBR650R จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 810 มิลลิเมตรซึ่งดูจะเป็นมิตรกับผู้ขี่ไซส์เล็กมากกว่า yzf-R7 เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยจะมีความสูงเบาะที่มากถึง 835 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าสูงพอๆกับ super sport bike แล้วก็ superbike ในคลาส 600 แล้วก็ 1,000 ซีซีเลยทีเดียว ส่วนถังน้ำมันฝั่ง CBR650R จะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 15.4 ลิตร ขณะที่ yzf-R7 จะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 13 ลิตร ซึ่งโอเคครับ ถังน้ำมันของ yzf-R7 อาจจะมีความจุน้อยกว่า CBR650R ถึง 2 ลิตร แต่ถ้าหากลองคำนวณจากตัวเลขอัตราสิ้นเปลือง เราก็พบว่ามันต่างรองรับระยะทางในการใช้งานสูงสุดแตะเลข 300 กิโลเมตรขึ้นไปได้พอๆกัน เพราะฝั่ง CBR650R มีตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ราวๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนฝั่ง yzf-R7 จะมีตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ราวๆ 24.66 กิโลเมตรต่อลิตร ด้านน้ำหนักตัวของฝั่ง yzf-R7 ก็จะมีตัวเลขรวมของเหลวอยู่ที่ 188 กิโลกรัม ขณะที่ cbr650R จะมีตัวเลขน้ำหนักรวมของเหลวที่มากกว่าคู่แข่งถึง 20 กิโลกรัมพอดีเป๊ะนะครับ นั่นก็คือจะขยับขึ้นมาเป็น 208 กิโลกรัม ดังนั้นแม้แรงม้าสูงสุดของ cbr650R จะมากกว่า yzf-R7 ถึง 20 ตัว แต่เมื่อคำนวณค่าเฉลี่ยอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าแล้ว ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้หนีจาก yzf-R7 มากเท่าไหร่นัก เพราะแรงม้า 1 ตัวของ yzf-R7 แบกน้ำหนักมากกว่าแรงม้า 1 ตัวของ Honda CBR650R แค่เพียง 4 ขีดเท่านั้นเองครับ ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่น่าสนใจฝั่ง Honda CBR650R จะมีในส่วนของชุดหน้าจอ Full Digital Backlight ระบบ ABS แบบ Dual Channel แล้วก็ระบบ Honda Selectable Torque Control หรือว่าระบบ Traction Control ที่สามารถเปิดปิดได้ ส่วน yzf-R7 ก็จะมีชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital Backlight เช่นกัน แล้วก็มีระบบ ABS แบบ Dual Channel เหมือนกัน แต่น่าเสียดายตรงที่มันดันไม่มีระบบ Traction Control มาให้ซะอย่างนั้น ซึ่งถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยครับในจุดนี้ ส่วนการเปรียบเทียบในด้านราคาก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเราไม่สามารถเปรียบเทียบในจุดนี้ได้เนื่องจาก yzf-R7 ยังไม่ได้ถูกนำมาวางจำหน่ายในบ้านเราอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าหากมันถูกเปิดตัวเมื่อไหร่ เราจะรีบอัปเดตข้อมูลตรงนี้ให้เพื่อนได้รับทราบกันโดยทันที รวมถึงจะรีบนำเอามันมารีวิวให้เร็วที่สุดอีกด้วย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ